ให้พิวคู่คำว่ามันบดค่ะอย่าเดี๋ยวอันนี้หนูมีนัยยะอะไรปะลูกไม่มีไม่ีนชอบกินมันบดชอบกินมรนบยอร่อยจึงบอกต่อคุณพี่คุณพี่มือสั่นแล้วนะคะคุณต้องตั้งสตินะคะมันบด มีไรเลยซิยอดมากยอดเลยค่ะนูค่ะคำว่าตันนิวครับโอ้โหเขาเหมือนมาคุยกันสองคนเลยคนตัวโอเคค่ะตันนิว มันไม่ใช่นิวอะมันอะไรกัไม่รู้อะครนะ่ะ1าวยีราลี่ะอันเชคค่ะโอ้